สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านพบกับผมต่อเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ได้ พูดถึงตอนที่เข้ามาที่วัดเขาสมโภชกันนะครับ นะนี่เป็นคลิปที่สองนะครับคลิปที่สองนี่ก็ผมก็เข้ามาที่ อาคารอเนกประสงค์นะครับจตามโลนะครับที่เป็นที่ เก็บร่างของหลวงพ่อคงจตามโลไว้นะครับเดี๋ยวจะ อันนี้ก็ก่อนจะขึ้นก็ไหว้กันกราบไหว้กันนะฮะเห็นไหมไหว้กันจุดธูป ไหว้ขึ้นก่อนไปจะสักการะกันนะฮะสถานที่อากาศเห็นไหมครับก็ต้นไม้ต้นไม้ต่างๆทิวทัศน์ภูเขานะครับ แล้วก็หอฉัน หอฉันบูรพานาจารย์นะครับพี่น้องเห็นไหมครับถ่ายให้ดูเห็นไหมฮะ นะครับวันนี้ก็มามีโอกาสกัน มาเที่ยวมาชมผ่านมาจากลพบุรีนะฮะ มาลพบุรีก็มา มา พอดีก็ถือโอกาสถ่ายทำคลิปวิดีโอ นะครับนะไปฝากกับพ่อแม่พี่น้องบางท่านไม่ได้มากันนะบางท่านไม่เคยมากันอะไรกันก็จะได้มีโอกาสก็มาสักการะกันได้นะครับเป็นพระอรหันต์หลวงพ่อคงจตามโลกันนะครับนะฮะซึ่งตั้งอยู่นะครับตั้งอยู่หมู่บ้านนะครับเตาขนมจีนหมู่ที่ห้าตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับณสถานที่นี้ นะฮะก็มีลิงเยอะมากเลยพิธีตัดกรรมนะครับประชาชนก็จะมา ถือศีลปฏิบัติกันที่นี่นะครับนุ่งขาวห่มขาวกันนะครับนี่ก็จะมีโรงทานพี่น้องเนี่ยโรงทานอนุสรณ์ร้อยปีหลวงพ่อคงจตมโลกันนะครับซึ่งประวัติความเป็นมาก็มี คร่าวๆนะครับทีนี้ผมก็ ต่อมานะครับก็ผมก็จะอธิบายให้พี่น้องได้รับฟังรับฟังกันนะครับเพื่อเป็นเก็บความรู้ การเล็กๆน้อยๆไหนมาแล้วก็พี่น้องดูสักหน่อยนึง นะฮะ คืออ่า สมมติว่าเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ยหลวงพ่อคงจตมโลเนี่ยได้ธุดงค์จาริกมานะครับเหมือนผมประวัติคร่าวๆนะเพื่อ อ่า การปฏิบัติธรรมโดยอาศัย อยู่ในถ้ำพระอรหันต์พระอรหันต์ตามนิมิต ตามนิมิตซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านเรียกกัน ว่าสำนักสงฆ์ ถ้ำเขา สมโภชต่อมาวันที่ยี่สิบสามกันยายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ทางคณะนะครับทางคณะสงฆ์ได้ประกาศให้เป็นวัดเขาสมโภชกันนะครับโดยมีหลวงพ่อคงจตมโลเป็นพระวิปัสสนาจารย์และ ประธานสงฆ์ มี พระครูภาวนาวิสุทธิ์นะครับผิววรรณ พุทธโตนะครับดำรงตำแหน่ง รักษาการเจ้าวาดซึ่ง ที่เชิงเขาเป็นที่ตั้งของวัดนะฮะ สำหรับปฏิบัติธรรมโดยภูเขาแห่งนี้เต็มไปด้วยนะครับถ้ำต่างๆ นะที่มีมากมายนะความสวยงามธรรมชาติในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยกันนะครับทั้งหมดรู้สึกว่าจะเป็นสิบเก้าถ้ำ นะสิบเก้าถ้ำกันที่นั่นนะฮะ ก็จะมีถ้ำอะไรอะถ้ำเจดีย์ถ้ำเพชรถ้ำลำวงถ้ำสิงโต นะถ้ำบ่อทิพย์อีกหลายหลายอย่างนะครับและภายในถ้ำเนี่ยอย่างที่บอกนะครับจะมี หินจะมีหินงอกหินย้อย ต่างๆมากมายนะฮะ ประวัติความเป็นมาง่ายๆอันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปกราบ หลวงพ่อคงกันนะครับไปกราบนมัสการหลวงพ่อคงสับศพไม่เน่าไม่เปื่อยกันครับสมเด็จพระอรหันต์ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเลยนะครับเป็นวิหารอเนกประสงค์จตมโลกัน นะครับที่นี่มีลิงเยอะครับ อย่างที่บอกไว้ชาวบ้านแถบนี้ก็ เป็นเกษตรกรเป็นหลัก นะครับ ก็จะมา ไหว้ กันนะครับทุกวัน นี่จะขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขึ้นไปนะฮะ ขึ้นไปแล้วนะครับ ไหว้ ท่าน ขึ้นมาแล้วครับวิหารอเนกประสงค์ จัตตมโล ปึ๊บขึ้นมาแล้วต้องปิดเดี๋ยวลิงเข้า <laughs> มานะครับสถานที่นี้ฮะเห็นไหมฮะ นะครับหลายอย่างนะครับ มีที่บูชา